เราได้นายกนักธุรกิจมานะคะ ก็เลยวันๆไม่คิดทำอะไรจะทำแต่เงินดิจิตอลอย่างเดียว ออมสินก็ไม่ให้กู้แล้ว เพราะว่าไม่ใช่แผนฉุกเฉิน แล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าเราจะต้องใช้เงินอะไรแบบเนี้ย แล้วนี่ล่าสุดนะคะ ไม่ช่วยชาวนาไม่ประกันราคาข้าว ไม่มีเงินช่วยเหลือเกษตรกร ข้าวพุ่มข้าวโพดอะไรไม่ทำ เพราะว่าไม่ใช่นโยบายของพรรคเพื่อไทย เฮ้ย my god เกษตรกรนี่คือกระดูกสันหลังของชาตินะคะ เกษตรกรแข่งขันเป็นกระดูกสันหลังของชาติ งานนี่แหละจะพังหรือจะปังกันแน่เนี่ย เราก็ให้โอกาสในการปองดองนะคะ ทั้งแดงทั้งเหลืองเนี่ยที่เราให้โอกาสเพราะอะไร เพราะว่าเราอยากจะให้เขามาบริหารประเทศ ในส่วนของเรื่องเงินดิจิตอลเนี่ยไม่ต้องบอกอะไรทั้งสิ้นเลยค่ะ คือเรื่องเกี่ยวกับคริปโตแล้วก็โทเค็นเนี่ย คริปโตเนี่ยจะต้องก้าวไปถึงระดับที่แบงก์ชาติตรวจสอบได้ ส่วนโทเค็นเนี่ยไม่ต้องตรวจสอบนะ เป็นเหรียญที่แบบว่าออกได้เลย คือเหรียญดิจิตอลเนี่ยทั้งบิลเกตแล้วก็วอร์เรน บัฟเฟตเขาบอกแล้วไงว่า คนที่เล่นหุ้นเก่งที่สุดในโลกเนี่ย วอร์เรนเนี่ยเขาบอกว่าวอร์เรน บัฟเฟตเนี่ย มันไม่ใช่เงินจริง เขาไม่เล่นกัน มันเป็นเหมือนกับเงินดิจิตอลอ่ะ แล้วจะไปโยกเงินตรงไหนเนี่ยเรามาทำเงินดิจิตอลกัน จะไปโยกเงินตรงไหน คือเราต้องมีงบฉุกเฉินในการที่เราจะต้องการภัยพิบัติโรคระบาด เห็นไหมตอนนี้มีสงครามนะระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์ ประเทศเราสิ่งที่ควรส่งเสริมและเอาใจใส่คือชาวนาและเกษตรกร ไม่ใช่ดิจิตอลวอลเล็ต ดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ย ถ้าคุณจะทำเนี่ยทำไมคุณไม่หากำไรให้กับรัฐบาลก่อน เช่น ทำหวยเข้าไปสิ ออกสลากพิเศษในการที่จะช่วยเหลือคน แล้วเอากำไรของสลากพิเศษเนี่ยมาแจกเป็นเงินสด แจกได้500บาท 1,000 บาท แจกได้ไม่ต้องแจกถึงหมื่น แล้วคุณเนี่ยจะให้ร้านค้าที่ไหนรับเงินดิจิตอล เกิดวันหนึ่งรัฐบาลเจ๊ง มันก็ต้องเป็นร้านค้าเครือนักการเมืองใช่ปะเกิดวันหนึ่งรัฐบาลเจ๊งไปไหนก็ไม่รู้ เจ๊งไปไหนก็ไม่รู้ เปลี่ยนคนบริหาร จะไปเรียกร้องเงินจากใคร เกิดคนบริหารคนใหม่บอกรัฐบาลที่แล้วทำอะไรไป ผมไม่รับผิดชอบ อย่างนี้ทำไงอะเนี่ย คือเศรษฐาเนี่ยนะ เป็นนายกที่ไม่ได้มี FC ของประชาชน ไม่ได้มีพลังศรัทธาของประชาชน เป็นนักธุรกิจโอเคเราก็ชื่นชมในความเก่งเวลาเขาไปคุยนะว่าจะแบบจะทำงบเพิ่มขึ้นแล้วเขาก็อธิบายเขาคิดเลขเก่ง อันนี้เรายอมรับนะ แต่ในเรื่องราวของเกษตรกรแล้วก็ชาวนาเนี่ย เราก็ต้องช่วยเหลือเขา ส่วนเรื่องเงินดิจิตอลเนี่ย ใครมาขวางผมไม่ยอมโอ้ยไม่มีใครกลัวหรอกเธอ จริง ไม่มีใครกลัวเพราะว่าเขาไม่ได้มีแบบพราวทางการเมืองมากไม่ได้เป็นสสเขตไม่ได้เป็นสสที่มาจากการเลือกตั้งศรัทธาของพลังมวลชนลุงตู่เนี่ยนะแจกก็แจกจริงแจกเป็นเงินสดช่วยเหลือเงินช่วงโควิดไงเห็นปะช่วยเหลือเกษตรกรช่วยเหลือข้าวโพดมีการประกันราคาข้าวมีการแบบรับซื้อบังคับให้ทางนักธุรกิจได้รับซื้อข้าวโพดช่วยเหลือพยุงชาวนาและเกษตรกรไทย เนี่ยว่าลุงตู่ไม่ดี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 ก็ปรากฏว่าเศรษฐาเนี่ย เข้ามาเนี่ย นายกของเราเนี่ย จะเอาเรื่องธุรกิจอย่างเดียวหรือยังไงไอ้เรื่องเงินดิจิตอลฉันไม่เห็นด้วยมาตั้งนานแล้วแหละและฉันก็ไม่เคยคิดว่ามันจะทำได้ฉันคิดแม้กระทั่งว่านายกคนนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นนายกจนกระทั่ง ได้ทำเงินดิจิตอลด้วยซ้ำเพราะเก้าอี้เริ่มร้อนแล้วแค่อยู่ไม่กี่เดือนแล้วไปตะเวนนะหาผู้นำประเทศต่างๆ ถามว่า ปฏิกิริยาของผู้นำประเทศต่างๆเขาหนุนเศรษฐาไหม มีคำตอบในใจแล้วนะจ๊ะว่าเขาหนุนไหม อีลอนมัสก์มาพบไหม ไปถึงอาหรับ เขาโพสต์ภาพลุงตู่ นี่ เขาโพสต์ภาพลุงตู่ ก็คือ พราวหรืออะไรเงี้ยก็ยังไม่มีเท่าไหร่ก็ธรรมดาเพนๆนะ ก็ ฉันว่านะถ้าเกิดว่าเรามีสามีไม่ดีแล้วก็เปลี่ยนสามีให้เรามีนายกไม่ดีแล้วก็เปลี่ยนนายกไม่เห็นยากเลย